สวัสดีค่ะ พี่ๆวันนี้นะคะจะมาสอนพี่ๆนะคะ แก้ไขปัญหาท่อระบายน้ำเครื่องซักผ้าตันนะคะ ง่ายๆด้วยตัวเองนะคะ เพียงแค่สิบนาที โดยอุปกรณ์ที่มีภายในบ้านนะคะ อุปกรณ์ไขควงปากแบนนะคะหนึ่งตัว แล้วก็หัวแฉกหนึ่งตัวนะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะ เราไปที่ด้านหลังเครื่องซักผ้าของเรานะคะ จะเจอน็อตแล้วเราก็ไขน็อตนะคะ เปิดฝาด้านหลังออกมาค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะ อาจจะต้องงัดแงะกันนิดนึงนะคะ ต้องใช้พลังนิดนึงค่ะ เพื่อนๆพี่ๆอาจจะให้แฟนหรือว่าลูกๆนะคะ มาช่วยนะคะ ตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็ค่อยๆงัดเปิดฝาหลังออกมานะคะ ระวังฝาหลังจะแตกค่ะ เมื่อไขน็อตแล้วก็สลักทั้งหมดออกมาแล้วนะคะ ค่อยๆดึงออกมานะคะ ด้วยความระมัดระวัง จากนั้นให้พี่ๆเพื่อนๆสังเกตนะคะ จะเจอจุกท่อระบายน้ำนะคะ สำหรับเครื่องซักผ้าตัวที่เรา เอ่อ กำลังจะแก้ไขปัญหาอยู่ค่ะ ในกรณีนี้นะคะ เครื่องซักผ้านะคะ ซักมานานแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้ทำความสะอาด อาจจะมีเศษฝุ่นเศษอะไรนะคะ เศษใยผ้านะคะ เข้าไปอุดตันนะคะ ท่อระบายน้ำทิ้งออกได้ค่ะ พี่ๆค่อยๆหมุนทวนเข็มนาฬิกาออกมาได้เลยนะคะ พี่ๆจะพบว่า อ่า น้ำที่ค้างค้างอยู่อะค่ะ มันก็จะไหลออกมาพร้อมเศษสวะ เศษฝุ่น เศษ เอ่อ ใยผ้า เศษผมต่างๆที่เราซักทำความสะอาดนะคะ มันจะไปกองอยู่ตรงนั้น ทำให้ท่อระบายน้ำของเราตันได้
เพื่อนๆพี่ๆอาจจะใช้
อ่า ไม้กิ่งไม้นะคะ หรือว่า อ่า ที่มีลักษณะยาวนะคะ แหย่เข้าไปทำความสะอาดภายในช่องระบายน้ำนะคะ แล้วก็เอาหัวจุกตรงนั้นนะคะ ออกมาล้างนะคะ ระบายน้ำออกให้หมด หลังจากนั้นก็ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะคะ หมุนทวนเข็มนาฬิกานะคะ ให้แน่นเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ ตามที่เราถอดออกมายังไงก็หมุนเข้าไปอย่างนั้นนะคะ ไม่ยากเลย ง่ายๆนะคะ ทำได้ด้วยตัวเองนะคะ ไม่กี่นาทีนะคะ เราก็ เอ่อ แก้ไขปัญหานี้ได้แล้ว เราไม่ต้องจ้างช่างให้เสียเงินด้วยนะคะ
จากนั้นนะคะก็นำฝาหลังที่เราแกะไว้ตอนแรกนะคะ เข้ามาประกอบให้เหมือนเดิมนะคะ
เพื่อป้อง